สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับเรานะครับกับรายการ Keep an Eye Forex ครับราคาวันนี้จะมีอะไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ สาม นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน สิบห้า ปีแห่งการเป็นผู้นำ สิบห้า ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยข่าวนอกตารางนะครับสำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตัว DXY ของเรานะครับในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่นะครับแล้วก็อ่อนไหวต่อข่าวตัวเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งดอลลาร์สหรัฐเองนะครับก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับหลังจากความกดดันนะครับจากนักลงทุนนะครับมองว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับเท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะประกาศในวันศุกร์นี้นะครับแล้วซึ่ง ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าตัว ซี พี ไอ ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็อาจจะสร้างความผันผวนให้ดอลลาร์สหรัฐได้มากขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าปัจจัยพื้นฐานของสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับตลาดแรงงานยังคงแข็งแรงนะครับแล้วก็การบริโภคนะครับยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีแรงหนุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่มั่นคงด้วยนะครับไปดูกันต่อที่เงินยูโรนะครับสำหรับเงินยูโรเองเนี่ยก็ยังคงทรงตัวอยู่นะครับเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะ เงินยูโรนะครับยังทรงตัวอยู่ได้เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เป็นสกุลเงินที่ ตอบรับดีนะครับเมื่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าอยู่ก่อนแล้วนะครับหากข้อมูล พี เอ็ม ไอ นะครับของยุโรปเนี่ยที่กำลังจะประกาศนะครับออกมาดีนะครับก็อาจจะเป็นแรงหนุนนะครับทำให้คู่เงินอย่าง อี ยู เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับผม ส่วนเงินเงินปอนด์นะฮะ เงินปอนด์เนี่ยยังคงแข็งค่าขึ้นนะฮะจากสัญญาณเศรษฐกิจภายในประเทศอังกฤษเองนะครับผมซึ่งตลาดเนี่ยครับก็มองว่าตัว บี โอ อี เนี่ยก็อาจจะให้ภาพที่อาจจะคงดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับแล้วก็ อาจจะมีการกลับเข้ามาคุมเข้มอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งในคู่เงินอย่าง จี ยู เนี่ยก็ยังคงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นใน ประเทศอังกฤษอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนเงินเยนนะครับเงินเยนเนี่ยก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มีแรงเสี่ยงทางเทคนิคด้วยนะครับซึ่งเงินเยนเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้นโยบายผ่อนคลายของ บี โอ เจ นะครับทำให้คู่เงินอย่าง ยู เจ นะครับมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวหรือว่า วิ่งอยู่ในกรอบกว้างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิด Event Risk นะครับเช่นการเลือกตั้งญี่ปุ่นที่จะใกล้เข้ามานั่นแหละส่วนเงินดอลลาร์แคนาดานะครับก็ได้รับอานิสงส์จากกลุ่ม Commodity Forex นั่นเองนะครับซึ่งก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากราคาน้ำมันที่มีการฟื้นตัวกลับเข้ามานะครับแล้วก็ช่วยหนุนสกุลเงินดอลลาร์แคนาดานะครับให้ อ่าแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจแคนาดานะครับที่จะประกาศขึ้นอ่าในวันสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีผลต่อความเชื่อมั่นของดอลลาร์แคนาดานะครับสวิสฟรังก์นะครับถือว่าโดดเด่นเลยนะครับในช่วงที่มีความไม่แน่นอนเข้ามาในตลาดนะครับซึ่งสวิสฟรังก์เนี่ยก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเมื่อมีเมื่อตลาดเนี่ยมีการ risk off นะครับหรือว่าความไม่แน่นอนของตลาดนะครับแม้ว่าตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะอ่อนค่าแต่ว่าตัวสวิสฟรังก์เนี่ยก็จะอาจจะแข็งค่าขึ้นตามแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะครับผม ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับก็แข็งค่าขึ้นนะครับอย่างโดดเด่นในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะอย่างคู่เงินอย่าง เอ ยู นะครับก็มีการแตะเหนือระดับที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับหลัง อาร์ บี เอ เนี่ยแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับต่อแนวโน้มของเงินเฟ้อแล้วก็ตัวเลขภายในประเทศที่อ่าแสดงสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยยังคงจับ ดูถึงความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับก่อนตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐเนี่ยที่จะประกาศขึ้นในวันศุกร์นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้การค่าขึ้นของอ่าดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยมีการจำกัดอยู่ได้นะครับผม ส่วนดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับก็จะเคลื่อนไหวตามๆตัวดอลลาร์นิวอ่าดอลลาร์ออสเตรเลียที่ผมได้พูดออกไปเนาะอย่างดอลลาร์นิวซีแลนด์เองเนี่ยก็ยังมีการผันผวนอยู่ตามทิศทางของดอลลาร์อ่าออสเตรเลียนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมักจะถูกเป็น Commodity Forex เหมือนกันนะครับซึ่งจะได้รับแรงอานิสงส์จากอ่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็แรงซื้อแรงขายเนี่ยอาจจะเบาบางลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่ง ก็นี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นภาพรวมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเอ่อในคู่เงินต่างๆเนี่ยจะเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับนะฮะสำหรับข่าวในตารางนะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นฝ่ายส้มหมดเอ่อเป็นฝ่ายเหลืองหมดเลยนะครับอืมนะฮะ จะมีทีนู่นเลยก็ช่วงสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับคุณวอลเลอร์คุณ อ่าบอสซิกนะครับช่วงตีหนึ่งครึ่งแล้วก็ตีสามสิบห้านะฮะแล้วก็วันอังคารก็เดี๋ยวจะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเป็นยอดค้าปลีกละกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับคู่เงินแรกนะครับคู่เงินอย่าง อี ยู ของเรานะครับผมก็อ่ายังคงใช้พิจารณาใช้แผนเดิมกันก่อนละกันนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสาม จนถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปดหก นะครับสามารถ sell ลงมาได้นะครับ ที พี แรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับส่วน ที พี ที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ เอส แอล เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับอ่านะฮะ ไปดูกันต่อที่ จี ยู นะครับสำหรับตัว จี ยู เนี่ยก็ใกล้กับอ่าโซนที่เราจะวางเอาไว้แล้วนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามหก อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสามหก นะครับ จนถึง หนึ่งจุดสามหกห้า นะครับ ช่วงบริเวณนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะตั้ง sell limit กันไว้นะครับ แล้วก็ sell ลงมาเก็บ ที พี หนึ่ง ที่ หนึ่งจุดสามห้าสาม นะครับผม ส่วน เอส แอล เนี่ยก็อยู่ช่วงบริเวณ หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์ แล้วกันนะครับ อ่ะ คู่เงิน จี ยู เนาะ ไปดูกันต่อที่ ยู เจ นะครับ อ่า สำหรับ ยู เจ เนี่ยก็ยังคงอ่อนค่าลงนะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมารอแถวๆที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสอง นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์ นะครับ buy limit ขึ้นไปนะครับ ที พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ส่วน ที พี ที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง แล้วกันนะครับ เอส แอล เนี่ยก็อันนี้อยู่ใกล้ไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมลากลงมาสักนิดหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า แล้วกันนะครับ สำหรับคู่เงินอย่าง ยู เจ เนาะ ไปดูกันต่อที่ ยู แคด นะฮะ ยู แคด ณ ปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆนะราคาเนี่ยตอนนี้ยัง test กันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกเก้า นะครับ เอ่อ ยืนได้นะครับ แล้วก็ยังติดต้านอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทับมือกันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคู่เงินอย่าง ยู แคด เนี่ย อืม เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเบรกไปทางไหน แต่ว่าถ้าเขาเบรกเนี่ยปุ๊บ ช่วง หนึ่งจุดสามเจ็ดหนึ่ง นะครับ เบรกขึ้นไปได้แล้วยืน หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ด ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โซน หนึ่งจุดสามเจ็ดหนึ่ง นี่แหละ เป็นการเข้า buy limit อีกสักรอบหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีการหลุดตรงนี้นะครับ ที่ หนึ่งจุดสามหกสาม นะครับ แล้วหลุดลงมาปุ๊บ แสดงว่าอาจจะไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้โซนที่ หนึ่งจุดสามหกสี่ นะครับ ในการตั้ง sell limit ลงมา แล้วก็เก็บ ที พี ที่ หนึ่งจุดสามห้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรารอกันก่อนละกันนะ สำหรับตัวคู่เพื่อนอย่าง ยู แคด นะครับ ช่วงนี้ อืม รอดูสัญญาณกันก่อนละกันนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อที่ ยู ฟรัง ยู ฟรังจะคล้ายๆกับ ยู แคด เลยนะ ตอนนี้ก็ยังติดแนวต้านอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อได้ไหม หรือว่าจะหลุดลงมานะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณก่อนละกันนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปปุ๊บ อ่ะ แบบนี้นะฮะ อีก อีกกรณีหนึ่งถ้าหลุดลงมา ช่วงบริเวณนี้ เดี๋ยวเราอย่างนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราขอรอเขาเลือกทางกันก่อนนะครับ ในช่วงนี้เนาะ ถึงแม้ว่าจะมองว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อืม ไม่รู้จะขึ้นหรือจะลงก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นขาลงก็จริงนะครับ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวเรารอกันก่อนละกันนะครับ สำหรับยูฟังนะครับ อ่ะ เอ ยู นะครับ เอ ยู จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยยังสามารถเล่นอยู่ในกรอบได้นะครับ ที่แนวต้าน หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ผมพูดผิด เป็น แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ ช่วงบริเวณนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านได้นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าสาม จนถึง ศูนย์จุดหกเก้าสอง นะครับ ที วี ที่กึ่งกลางกันก่อนละกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้ามีการเบรก ทางไหนทางหนึ่งนะครับค่อยมา follow กันนะครับสำหรับตัวคู่เงินอย่าง เอ ยู เนาะไปดูกันต่อที่ เอ็น ยู นะครับ เอ ยู เอ เอ็น ยู นะครับก็จะคล้ายๆกันนะฮะยังสามารถพิจารณาเล่นอยู่ในกรอบได้นะครับอันนี้อาจจะสูงไปสักนิดนึงแต่ว่าคิดว่าข้างบนน่าจะไปถึงได้นะครับ อ่าส่วนข้อมูลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะเออก็เลยคิดว่าอาจจะเล่นอยู่ในกรอบได้ก่อนละกันนะครับแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า นะครับจนถึง ศูนย์จุดหกศูนย์เจ็ด นะครับ sell limit ลงมา ที พี ที่กึ่งกลางที่ ศูนย์จุดหกศูนย์หนึ่ง นะครับส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าแปด นะครับจนถึง ศูนย์จุดห้าเก้าห้า นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็กซ์ สอง สองฝั่งเนาะก็ลองพิจารณากันดูนะครับส่วนใครที่ อ่าไม่มั่นใจก็ทับมือกันก่อนได้นะครับส่วนทั้งหมดแผนการเทรดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นการอ่าเขาเรียก follow ตลาดในช่วงอ่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าวันนี้ก็อาจจะยัง การซื้อขายอาจจะเบาบางนะครับก็ต้องทำใจกันนิดหนึ่งนะครับในส่วนของวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับข่าวจะมีอะไรนะครับหรือว่าแผนจะเป็นอย่างไรก็ติดตามเราได้นะครับสำหรับคิดรา Forex นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด